สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยที่มีปัญหาเรื่องผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ปิโตรเลียมเจลนะคะคือวัสลีนเนาะ ในส่วนของวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะใครจะทำเยอะก็สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือ Baby Oil Johnson นะคะใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะในส่วนของ Baby Oil Johnson ก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะสีม่วงเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆที่ผ่อนคลายมากๆเลยนะคะส่วนตัวชอบมากเลยค่ะสีม่วงนะคะใครมีสีไหนใช้สีนั้นใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันอัลมอนด์น้ำมันมะกอกสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะเราจะใช้ Baby Oil Johnson อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะเพื่อที่จะมาละลายเจลวัสลีนนะคะ ให้เรามาคนส่วนผสม2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะไม่ฉะนั้นเขาจะผสมไม่เข้ากันนะคะเขาจะค่อนข้างผสมยากนะคะถ้าเราผสมไม่เข้ากันดีให้ตัวนี้เป็นเนื้อครีมเราก็จะผสมตัวอื่นง่ายนะคะ นี่เลยนะคะให้เราผสมให้เขาเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะเติมครีมนีเวียลงไปนะคะในส่วนของครีมนีเวียเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวใส glow มากๆเลยนะคะในส่วนของครีมนีเวียเนาะเราจะใช้ครีมนีเวียอยู่ที่1ช้อนชานะคะ งั้นก็ให้เรามาผสมเข้ากันอีกครั้งนะคะเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวขาดความชุ่มชื้นผิวแห้งกร้าน ที่มีริ้วรอยนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะสุดยอดมากเลยนะคะสูตรนี้จะพอกหรือจะเก็บไว้ทาเป็น day cream night cream ได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นใส glow มากๆเลยนะคะ เนื้อก็จะสวยมากเลยนะคะสูตรนี้ทำไม่หมดเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้นานเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นเลยนะคะสูตรนี้นะคะแนะนำให้ใช้มือนะคะเราจะได้นวดๆค่ะเราจะได้เกลี่ยแบบนี้นะคะ เก็บไว้อุณหภูมิห้องได้เกือบเดือนเลยนะคะสูตรนี้นะคะ เรานวดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะซึมเข้าหน้าเรานะคะ หน้าเราเนี่ยจะใส glow มากๆเลยนะคะ สามารถทำเป็น day cream night cream ได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครจะพอกหรือใครจะทาได้เลยนะคะ สูตรนี้จะให้ความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะแล้วให้เรามือเรานวดนวดแบบนี้ ครีมนีเวียเขาก็จะละลายเขาก็จะซึมเข้าเนื้อเราเนื้อเราก็จะใส glow แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคนจะทาแบบนี้เลยนะคะ ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเราค่อยล้างออกได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ หรือในส่วนของใครที่จะพอกหนาๆกว่านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นปล่อยทิ้งไว้ 20-30 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ผิวใส glow มากๆเลยนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องริ้วรอย สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ